สวัสดีครับ มาพบกับ Honda CRV สองจุดสี่ อี แอล โฟร์ Wheel ขับ สี่ รุ่นท็อปสุดปี สองพันสิบสาม คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับ ออกรถฟรีดาวน์ได้เลยครับ ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน ครับ หก ปี หรือว่า เจ็ดสิบสอง งวด รถสวยไปที่บางเดิมนะครับ ไม่มีชนนะฮะ ประวัติเช็คศูนย์ตลอด เครื่องยนต์เบนซิน สองพันสี่ ขับ สี่ ภายในสวยฮะ เบาะหนัง เบาะคนขับปรับไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน airbag ABS วิทยุเปลี่ยนเป็นจอ Android นะของ Pioneer เบาะคนนั่งแถวสองก็สวยสะอาดเรียบร้อยครับ ไม่มีขาดไม่มีแตก ภายในก็สวยๆเลยครับ ไมล์กริบ มีแอร์แถวสองนะครับ ท้ายก็กว้างขวางฮะ คนข้าวคนของสะดวกสบาย จอเปลี่ยนเป็นจอ Android ขนาด สิบ นิ้ว มีกล้องมองถอยหลัง แอร์คนนั่งแถวสอง เครื่องเกียร์ปกติครับ สนใจนัดดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันครับ เส้นกาญจนาภิเษกกรุงเทพ สนใจโทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดสองเก้า